มาเรียนก็มามาขึ้นที่ตรงต้นจำสาตรงนี้จะมีทางขึ้นแล้วก็เดินด้านขอบนองมาเติตั้มโบอย่างนี้เป็นทางที่เข้าไปได้ง่ายก็คือตรงนี้ตองรถออกมานะคะแล้วก็เข้าไปโรงเรียนบ้านเสมาสองเมตรเนี่ยรงบ้านเสมาเีย้เสมาใหญ่นมใหญ่ีแหละค่ะที่เรา รถทุ่งไหนรทุงน้า บ้านหงแจ้งนะคะเป็นบ้านแจ้งใหญ่แจ้งน้ยนะะอยอบ้านแจ้งน้อยนะคะบ้านแจ้งสว่างะะเ,ปเป็นป่าเป็นโคก จะเย็โครงด้นี่ค่ะเป็นเส้นทางาทนาจนต้นไมยีต้นอะ้าเนี่ยดูต้นมรุมช้า ่อนจะไม่มีบ้านคนเลยแต่จะไม่มีบ้านคนตนิด่นนอนเพราะว่ามีรถอยู่ข้างหน้า,นนานนนก็เซนไปนได้ไหมเซนไปจักรนผ่านไปมาก็การคข้ามา,าคมสะดวกค่ะทุกวันนี้ไปมาสะดวกแต่ก่อนนี้ไม่มีเม้แต่รถมอเตอร์มมรไซค์นี่ก็ Same อั่นี้ก็เขาก็มาเรียนที่เราเรียนแน้วนะคะนี้ก็จะเป็นโครงน้ําเป็นเป็นห้วยเนาะเป็นห้วยนะคะเป็นห้วยก็มีบ้านคนนี่ก็ออกมาเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วเนาะเดี๋ยวมาอยู่แต่ก่อนจะไม่มีบ้านคนเลยเดี๋ยวจะไม่มีบ้านคนก็มีบ้านคนนี่ก็ออกมาเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วเนาะเดี๋ยวมาอยู่แต่ก่อนจะไม่มีบ้านคนเลย เป็นเป็นอ่าห้วยเนาะเป็นห้วย แล้วตอนที่เราเรียนยังไม่มีถนนเส้นนี้อุโมงเกินมาได้นะคะสวยงามตกวทุกต้องตามฤดูกาลแต่ก็ได้ผลผลิตเต็มไม่เต็มหน่วยเต็มไม่เต็มหน่วยเลยแล้วก็มีถนนเส้นหนึ่งอยู่ทางนู้นนะไม่ได้ใช้เส้นนี้ด้วยอาหารที่เราบ้านสมาใหบ้านเสมาใหญ่ตะบเสมาใหญ่นี่แหละค่ะ ที่เรารัดทุ่งลัดทุ่งน้ำที่ไหนไปผ่านบ้านบุบเลยละะอ,อุกไปบ้าุสิบนะบ้านสิบบ้านสมาใหญ่ตบสมาใหญ่น,าาน,าานี่แหละค่ะที่เรารัดทุ่งลัดทุ่งน้ำนใช้บงังตาเราด้วยแล้วก็ให้มีดูวิวสวยๆแต่ก่อนตอนที่ บมหวังเรียนนี่ยังไม่มีขนะคะรถฟิกอัพนี่ไม่ต้องพูดถึงรถเก่งไม่ต้องพูดถึงนะคะก็จะมีเป็นรถสีล่ล้อไปใช้เป็นรถกัเป็นรถโดยสารตามทุ่งไร่ทุง่ง่าก็มี บ้านเสีมาสองร้อยเมตรพอระดัที่มีความเจริญเข้ามาเขาก็องมาตัดขาดถนนเส้นนี้เพื่อทะลุไปยังอำเภอคง ที่โรงเรียนยังไม่มีถนนเส้นนี้อุโมงค์ต้นไม้นะคะสวยงามเดี๋ยวนี้เป็นเป็นทางที่เข้าไปได้ง่ายก็คือตรงนี้ตรงรถออกมานะคเนี่ยก็เข้าไปโรงเรียนบ้านสีมาสองร้อยเมตรเนี่ยก็ถึงโรงเรียนที่โรงเรียนแน่ๆนะคะนี่ก็จะเป็นคลองน้ำเป็นเป็นอ่ห้วยเนาะเป็นห้วยนะคะเป็นห้วย